มีหลายคนถามว่านี่ใบปอจริง ๆ ใช่ไหม ตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่า วันนี้ปอจะพาไปชมบรรยากาศการถ่าย MV เพลงใหม่ของปอ ชื่อเพลงว่าปาฏิหาริย์ปู่นาคา กับใบปอในลุคสาวหวานซึ่งก็ไม่ค่อยได้เห็นกัน คือหลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเมื่อคืนเสร็จ เราก็รีบเดินทางต่อกันเลย ได้นอนบนรถนิดหน่อย มาถึงก็7โมงเช้า อาบน้ำแต่งตัว8โมงเช้าออกเดินทางไปนครพนมต่อค่ะ อันเนี้ยระหว่างเดินทางนะก็แวะจอดรีสอร์ทเพื่อที่จะได้แต่งหน้าทำผมกัน feel ประมาณว่านอนน้อยแต่นอนน้อยจริง ๆ ตอนที่ช่างแต่งหน้าให้หน้าก็คือปลือๆและ คือแบบจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่ แต่งหน้าแต่งตัวไปสักพัก ใช้เวลาราวๆเกือบ 2 ชั่วโมงเลยค่ะ กว่าจะเสร็จในแต่ละขั้นตอน เพราะว่าน้องๆทีมช่างของเราก็คือละเอียดละออมากๆ ถ้าเป็นปอแต่งเองนะ ไม่ถึง 10 นาทีเสร็จ แต่ด้วยความละเอียดของทีมช่างก็เปลี่ยนไปปอให้เป็นลุคสาวหวานแบบนี้ หวานหรือเปล่าไม่แน่ใจ ให้ท่านผู้ชมตัดสินเองละกัน ทีมช่างก็คือยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่งให้ปอเสร็จก็ไปนั่งกินข้าวกันต่อ หลังจากนั้นเราก็ออกเดินทาง ถึงนครพนมว้ายฝนตกทุกคน ตกชนิดแบบว่าเหมือนจะไม่หยุดเลย ในตอนนั้นปอก็คือตกใจมากๆ เพราะว่ากลัวฝนจะไม่หยุด ถ้าฝนไม่หยุดนี่เราไม่ได้ถ่ายทำเลยนะ เนื่องด้วยการถ่ายทำวันนี้ของเราก็จะเป็นแบบ open ไม่ได้ถ่ายทำในสตู อยากได้บรรยากาศหน้างานจริง ๆ ปอก็ยกมือไหว้ปู่ บอกปู่ขอให้ฝนหยุดตกทีเถอะเพราะเพลงเนี้ยปออยากทำถวายจริง ๆ ปาฏิหาริย์จริง ๆ ทุกคนปาฏิหาริย์ปู่นาคา ฝนหยุดตกเลยค่ะ แต่เมื่อเดินมาคุยกับพี่ทีมกล้องพี่ทีมกล้องก็บอกว่าวันนี้ถ่ายไม่ได้แล้วนะน้องปอ แสงมันหมดแล้ว คือด้วยความที่ว่าเราเดินทางมาไกล กว่าจะแต่งตัวกว่าจะอะไรเอ่ยกว่าจะมาถึงหน้างานด้วยเวลาประมาณ4โมงเย็นแล้วเจอฝนตกอีก แล้วตอนนี้ก็คือค่ำแล้ว ในตอนนั้นปอก็คือหน้าเสียเลยค่ะ พอแดนเซอร์เอ่ยนางรำเอ่ยช่างแต่งหน้าเอ่ยทุกอย่างปอก็คือจ้างมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าถ่ายวันหลังอีก กว่าจะหาเวลาตรงกันได้อีก ก็อาจจะต้องยุ่งยากเพราะแต่ละคนก็ต้องทำงาน ทั้งในส่วนของปอแล้วก็ส่วนของนางรำด้วย แล้วเราก็ต้องเสียค่าจ้างใหม่ เพราะว่าวันนี้ก็ถือมาทำงานหน้างานและเฮ้ยมันก็จะเป็นการจ่ายซ้ำซ้อน แล้วอีกอย่างพี่ทีมกล้องเขาก็บอกว่า จริง ๆ แล้วอ่ะลองไปถามเจ้าหน้าที่แล้ว วันนี้เป็นวันไหลเรือไฟ คนมาเที่ยวงานเยอะมากๆ เขาไม่อนุญาตให้ถ่าย ถ้าจะถ่ายจริง ๆ ต้องยื่นเอกสารขอเทศบาล ให้มีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษร เฮ้ย แล้วถ้ายื่นตอนนี้มันจะทันได้ยังไง ตอนนั้นก็คือทำใจไปครึ่งนึงแล้วค่ะ แต่ก็ยังใจสู้อยู่ พี่ทีมกล้องก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวปอไปไหว้องค์ปู่ เดี๋ยวจะเก็บฉากตรงนั้น ปอก็เลยได้ดอกไม้ธูปเทียนเข้าไป ก็เลยไปสักการะองค์ปู่ แล้วก็เลยอธิษฐานขอว่าขอให้ได้ถ่ายทำวันนี้ให้เสร็จเถอะ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดี เพราะว่าเพลงนี้ปอตั้งใจทำถวายปู่จริง ๆ ที่จริงแล้วปอบนบานไว้ว่าจะมารำถวาย แต่ปอก็คือไม่ได้มาสักที สุดท้ายแล้วปอก็เลยทำเป็นเพลงถวายไปเลย ขอให้เพลงนี้ดังทั่วฟ้าเมืองไทยให้คนรู้จัก ว่าบารมีของปู่ศรีสัตตนคราชของเราศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน หลังจากไหว้เสร็จ ปอก็เลยลองเดินไปขอพี่เขาอีกที ตรงที่เป็นลานพิธีการ ปรากฏว่าพี่เขาอนุญาตมาอย่างง่ายดาย บอกว่าถ่ายได้เลย แต่ว่าอาจจะมีคนเดินสวนไปสวนมาหน่อยนะ หามุมถ่ายเองได้เลย แล้วเขาก็ยังประกาศให้เราด้วยว่า เออวันนี้ใบปอรัตติยาราชินีรถแห่จะมาถ่ายทำ MV เพลงที่นี่นะ ปาฏิหาริย์มากทุกคน คือพี่ทีมกล้องก็บอกว่าขนลุกเลย เพราะว่าตอนไปขอตอนแรกเขาไม่ให้เลย ยังไงก็ไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้และเสียงแข็งมาก แล้วก็คือหลังจากนั้นพี่เขาก็ประกาศให้เราอีกหลายรอบเลยค่ะ ช่วยเราโปรโมทไปอีก แล้วก็กลายเป็นว่าเรามาได้สถานที่ที่เหมาะกับการถ่ายทำมากๆ ฉากหลังก็คือเป็นหน้าขององค์ปู่เลย แล้วตรงหน้าก็มีไฟสปอตไลท์ให้อีกดวง ช่วยในการทำงานของเราอีก มีจุดให้เสียบปลั๊กไฟ สะดวกมากๆ เราก็เลยเซตเป็นฉากกลางคืนขึ้นมาเลย คือจะบอกว่ากลายเป็นว่าฉากกลางคืนดันสวย และสวยมากๆ มีการบินโดรนด้านหลังด้วย ในวันนั้นก็มีการจัดงานประเพณีไหลเรือไฟของนครพนมอีก ผู้คนก็เยอะมาก คนก็มาถ่ายรูปกับเรา ถ่ายคลิปกับเรา กลายเป็นว่าเป็นการโปรโมทไปในตัวอีกค่ะ ปอก็เลยเชื่อว่าคำขอที่ปอขอให้ปู่ ช่วยดลบันดาลให้เพลงนี้คนรู้จักเยอะๆ อาจจะสมหวังนะคะ จากนั้นในภาพถ่ายหรือในคลิปก็มีอะไรที่แปลกๆให้เราได้เห็นอีกค่ะคำว่าปาฏิหาริย์ปู่นาคา วันนี้ก็คือเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นหลายอย่างมากๆ เดี๋ยวจะมีภาพที่เราถ่ายติด เป็นเหมือนก้อนเมฆที่มีลักษณะเหมือนองค์ปู่เลย คือเป็นนาคเจ็ดเศียร ดูแล้วขนลุกอะทุกคน ยังไงปอก็ฝากทุกคนติดตามผลงานเพลงนี้ด้วย ปาฏิหาริย์ปู่นาคา น่าจะปล่อยประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน ที่ช่องใบปอรัตติยา Official ฝากรอติดตามปาฏิหาริย์ของเพลงนี้ด้วยนะคะ ปอตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเพลงมาตั๋วสิที่จะปล่อยให้ฟัง4พฤศจิกายนนี้ แล้วก็เพลงคิดฮอดบ้าน เดือนธันวาคมก็น่าจะได้ดูกัน คือช่วงออกพรรษาเวลาทำเพลงก็จะน้อย ก็เลยทำทิ้งไว้เลยค่ะ
เอาไว้ และอยากย้อนเวลากลับมาได้ น้องสิบ่ยอมถอนใจ ปล่อยอ้ายไปให้คนอื่น อ้ายสิฮู้แน่บ่น้อ มื้อนั้นร้องไห้สะอื้น มายืนท่าอยู่ฝั่งโขง